อ้าว
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องน้าโค้กไอ้บรรลัยเรื่องบรรลัยไว้ใจน้าโค้กได้เดี๋ยววันนี้จะมารีวิวหรือว่ามาด่าไอ้ฟิวกัน ไอ้ฟิวเนี่ยมันเลว เลวบ้าไอ้ฟิวอะไอ้คนชื่อฟิวเนี่ย
ไม่เร็วไม่เร็วดูนิดหน่อย
แล้วกูถามจริงๆเหอะ น้ำเนี่ยเขาตัดก่อนเนี่ยที่ไหนมีมั่งเนี่ยไอ้เหี้ยกูเห็น3 รอบแล้วนะมึงไอ้ฟิว
อะไรอ่ะ
ไอ้แม่เย็ด
ไม่อ่ะ
แล้วมึงดูนี่ไอ้ที่ผายล้างแต่ตัวแม่ตัวลูกมึงไม่ล้าง
น้ำตัดก่อน
น้ำไม่ตัดหรอกมึงขี้เกียจ3 เที่ยวแล้วนะกูเห็นแล้วเนี่ยไอ้เด็กเหี้ย
เดี๋ยวเลย
ทำไมวะแล้วถ้ามึงจิตใจคนนะจิตใจคนนะมึงไม่รู้ไงถ้าว่าเป็นคนน่ะเขาจะคิดยังไงแม่ยานางตัวลูกเขาจะคิดยังไงเฮ้ยทำไมไม่ล้างเขาวะเขาไม่มีความหมายหรือวะ มึงก็ต้องใจเข้าใจเราด้วย
ที่มันไม่พอจอดล้างไอ้ฮะ
กูเห็นคันต่อไปมันล้างได้
งาม
โถไอ้เหี้ยแล้วอย่าให้กูรู้นะไอ้เด็กเหี้ย
ทำไมอ่ะ
ดูดกัญชาไม่แบ่งกูไอ้เหี้ย
เดี๋ยวเลย
กัญชงกัญชานะดูดให้มันน้อยๆหน่อย
โอ้เดี๋ยวแบ่ง
ดูดแล้วก็ทำด้วยงานนะไม่ใช่นะตัวลูกเป็นไงบ้างอย่างสีเลือบเลยไหมสีต่างกันไหม
สีเลือด อย่าตั้งกันเลยเพิ่งรู้จักสีขาวน้ำเงินเนี่ย
ไอ้ แล้วทำไมมึงไม่ล้างเขาอะ
น้ำมันในนี่
เขาก็มีหัวใจแม่นางตัวลูกก็มีหัวใจ เขาก็ช่วยมึงทำมาหากินนายเด็กเหี้ย ฮะ เหี้ย
พอเลิกบน
อย่าให้กูรู้นะ ไอสัตว์ เลียหีเมีย
เดี๋ยวเลยโอ้
ดูคอดิดูคอดิ
ดูคอไหม
คอแดงทุกวันเลยเป็นจ้ำเป็นจ้ำมึงทำอะไรมาคอมึงอะ
เป็นผดร้อนเหงื่อมันออก
ไม่ได้พดร้อนหรอก นี่มีใครเป็นอย่างนี้ป่ะไม่รู้เมาแล้วทะเลาะกันทะเลาะกันชึบเช้ามาเนี่ยคอแดงเป็นจ้ำเป็นจ้ำเป็นจ้ำเลย
เดี๋ยวเลย
ตอนแรกก็บอกว่าอะไรปะ หนูก็หนูเครียดเนี่ย เมียไม่รัก เดี๋ยวหนูทิ้งแม่มเลย
งาม
สักพักอีกวันหนึ่ง ดีกันแล้วกูเป็นหมาอีกแล้ว
เดี๋ยวเลย
กูเป็นหมาอีกแล้วรถอะล้างให้มันเรียบร้อยนะแล้วดูกัญชาอย่าลืมมาพันลำมาเพื่อกูด้วย
รู้เรื่อง
แค่นี้แหละ
เดี๋ยวกลับไปล้างต้นลูกให้แจ่มเลย
โอเคแค่นี้